สวัสดีค่ะ มาพบพ้อกับน้องผึ้งเช้านี้นะคะ กับภารกิจแจกบักลำไยค่ะพี่น้องค่ะที่พ่อพ่อแม่แม่นะคะซอยกันอุดหนุนบักลำไยบ้านน้องผึ้งเพื่อที่สิมาแจกทีมงานแจกแดนเซอร์ แจกพ่อพ่อแม่แม่นะคะ หรือ จะเอาไปแจกที่บ้านใหญ่ บ้านแม่นุชด้วยนะคะ อันดับแรกเลยน้องผึ้งตื่นมามื้อเช้าเห็นแม่แม่เจ้าของบ้านนะคะแล้วมาถามอีหล่าเอาลำไยมาขายบ่ลูกกันคันเอามาขายน้องสาวแม่เพิ่นสิซื้อเพิ่นเป็นร้านค้าเพิ่นสิรับซื้อไว้ขายว่าซั่น หนูก็เลยว่าบ่ได้ขายค่ะแม่แต่หนูเอามาฝากแม่อยู่อัน เอฟ ซี เพิ่นเหมาบักลำไยบ้านหนูค่ะหนูก็เลยสิเอามาแจกเดี๋ยวน้องผึ้งสิเอาไป ให้แม่เจ้าของบ้านนำเด้อค่ะก่อนจะออกไปหนู ล็อกห้องก่อนนะคะลืมหยังบ่พี่น้องสิไปซ้อมพอดีค่ะเผื่อเวลาไว้ชั่วโมงหนึ่งเพื่อแจกแต่ว่าของทีมแดนเซอร์เราสิแจกตอนใกล้สิซ้อม ก่อนนะคะเพราะว่า จังสิมาพร้อมหน้าพร้อมตากันมันจังสิได้ครบทุกคนนะคะ นี่นะคะ บักลำไยอยู่หลังรถพี่น้องมันส่งเสีย กรอบแล้วนะคะ อยู่หน้าบ้าน หน้าบ้านพัก <laughs> นั่งผึ้งกะ มีเพิ่น เฮ็ดหม้องจอดรถใหม่นะคะอยู่บ้านแม่ เดี๋ยวสิเอาบักลำไยฝากแม่เลา เธอเดิม เอามาฝากค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นเหมาแล้ว <laughs> ค่ะ มีอาการหล่นร่วงไปแล้วนะคะ ฝากแม่เราสองโลนะคะ <laughs> แม่คะ หนูเอามาฝากแม่นำมันนั่น เด็ดมาแต่มื้อวานมันเริ่มแห้งๆแล้วค่ะแม่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวให้ สร้างเพิ่นนำพวงหนึ่งนะคะ นี่พี่น้องค่ะ หนูเด็ดสดๆมาจากสวนเมื่อวานเลยนะคะทำเองทุกขั้นตอนมันก็เริ่มแห้งแล้วพี่น้องเพราะมามื้อนี้นะคะ พ่อคะ ไอ้น้ำฝาก
ขอบคุณอะไร
ค่ะ ลำไยบ้านเฮาค่ะพ่อชัยภูมิ
มันหวานอยู่
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ ที่นี่ก็สิเอาไปแจกทีมงานเล่านะคะก่อนอื่นน้องผึ้งสิเอาไปลงบ้านใหญ่ก่อนค่ะจากหาหกโลนะคะเพราะว่าพอการใช้หรือทีม ผู้บริหารผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นมาเพิ่นส่วนมากเพิ่นก็สิอยู่บ้านใหญ่นะคะ เพื่อเพิ่นบ่ได้เข้าไปโดมเข้าไปหยังสิน้องผึ้งอาจสิบ่เห็นเพิ่นสิเอาไปลงไว้นั่นนะคะ แล้วน้องผึ้งขออนุญาตขับรถก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ ลูกสาวก็ได้แจ้งเข้าไปในกลุ่มแดนเซอร์แล้วนะคะว่ามื้อนี้หนูมีลำไยมาแจกนะคะ แปดสิบห้าโล พ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี เพิ่นเหมา เดี๋ยวเขามาเอาบักลำไยไปกินเด้อค่ะ เพื่อว่าแดนเซอร์หรือไผหลายๆคนเพิ่นติดธุระเพิ่นก็สิได้ออกมาเอานะคะ ตอนนี้น้องผึ้งก็กำลังสิไปโดมนะคะ ติดไฟแดงอยู่พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้น้องผึ้งก็ฮอดบ้านใหญ่แล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวน้องผึ้งสิเอาลงไว้นี่ก่อนนะคะ ยกผู้เดียวพี่น้องค่ะ แต่ว่าหนูก็บอกหมู่แล้วล่ะ เพื่อได้มาถ่ายซอย ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเดินหลายรอบเอา อึบ น้องลำไย เมื่อคืนหนูก็จอดไว้ในร่มอยู่เดะค่ะ แต่ว่าหัวก็ถูกแดดหว่างยามเช้า จะเอาลงสักหกกิโลนะคะ แต่ว่าบ่มีผู้ยกซอยหนู ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวย่างสองเที่ยวก็ได้พี่น้องค่ะ น่าจะหมดอยู่นะคะ หกกิโล อ่ะ ได้อยู่ เดี๋ยวจะมาลงบ้านใหญ่นะคะ สวัสดีค่ะ หนูเอาบักลำไยอยู่บ้านมาฝากค่ะ
นี่บานโอ้ขอบคุณมาก
อัน มาแต่ชัยภูมิค่ะพ่อ เอฟ ซี เพิ่นซอยเหมาค่ะ ก็เลยเอามาแจกค่ะ
โอ้ขอบคุณมาก เฮงเฮงปังปังลูก
นี่นะคะ
สุดยอด สุดยอด
สวัสดีพ่อค่ะ
จ้า จ้าจ้าจ้า
พ่อว่านี่พ่ออันหลายคนปะค่ะ หนูเอาลงหกโลนะ
พ่อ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 
ค่ะ
แต่ว่าแม่สิแบ่งไว้ซอต่างหาก
เออ
ค่ะค่ะ เดี๋ยวหนูเอามาให้อีกสนะ มันหลายอยู่ค่ะ เดี๋ยวหนูน้องผึ้งเอาลงอีกนะคะ เป็นแปดโล เพราะว่าแม่เพิ่นสิแบ่งไว้ให้ซ้อนำ
พ่อเออเอาอะไรนั่นนะลูก
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมาก
ค่ะ
ฉันพูดอะไรวะไอ้สแต็ก
นี่นะคะ ลงไปบ้านใหญ่แล้วแปดโลนะคะ เดี๋ยวหนูจะขับรถ เสีย เจอขโมย ค่ะ ฉันก็เลยได้ถือไปเองแปดโลวังใดนะว่าเป็นหยังดอกเห็นพ่อการใช้แล้วมาพอดี ก็เลยได้ทายแล้วแปดสิบห้าโลเธอเบิ่งแต่ว่าอันสีมันบักลำไยบ้านเฮาเนาะแต่ว่ามันหักหวานเด้
หวานอยู่ หวานอยู่
เจอขโมยนะคะ
เอาแล้วสองโล
<laughs> เอาเลยเอาเลย แต่ว่าแดนเซอร์นัดสิบโมงมันบ่นี่ก็สี่สิบแล้วเด้
แมน
เอาเธอสิกลับก่อนตินี่
บอก
ก็เห็นไว้รถไปพุ่น
ตามแต่ละวนมาดิ
โอเค เดี๋ยวไปรอ ฉันจะเอาไปฝากที่แม่ครัวนำกับเธอได้ทาย
แม่พวกของ
ไป
ไปเริ่ม
นี่นะคะ ตอนนี้น้องผึ้งกับมาฮอตโดมแล้วนะคะ ก่อนอื่นจะเอาไปให้ทีมแม่ครัวกับห้องชุดสวัสดีค่ะ อัน อันนี้
ก็เหรียญเลยค่ะก็เหรียญเลย
เป็นอ๋อ สวัสดีค่ะก็เลยสิถามว่านึกว่าแต่มาใหม่มาสมัครใหม่
ค่ะ
เอาบักลำไยมาแจกค่ะพอพอแม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นเหมา เอามาจากบ้านชัยภูมิ
อ๋อเดี๋ยวให้
ไอ้ให้
ให้ทุกคน
ให้ทุกคนเลยค่ะ
ทีมงาน
อันนี้หนูก็เลยจะเอาไปให้ที่แม่ครัวกับห้องชุดก่อนค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะเอาไปเลยค่ะ
ค่ะ มาดึงซอยฉันมาดึงซอยฉันให้น้องค่ะ ตอนไหนฉันเอาไปหาละ
ไปหา
อันนั้นเอาไปกินเลยก็ได้ค่ะ เอาให้ให้แอดมินเลย
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ไปว่าเป็นหนังมันหล่น
ไปหอดคุณเฮียเหมือดพอดี
ไป
ถ้ากินหมดนี่ก็ร้อนแรงพอดี
แต่อยากจะบอกว่ามันหวานค่ะค่ะหวานผู้ใดเป็นเบาหวานนี่กินเบิดพ่วงก็ได้ได้ค่ะมันหวานแห้งอย่างนี้ค่ะแต่ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ
อ๋อ เออ ค่ะพอพอมาหน่อยที่เราผู้ใหญ่ใจดี
ค่ะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่ซอยเหมาให้น้องผึ้งมาแจก
ค่ะ
ทุกๆคนเลยนะคะ ที่โดมค่ะ
ค่ะ เอากระตามเพิ่นไป
ไปใส่โก้จะไปดูทีมชุดกับแม่ครัวค่ะ อันนี้คือแอดมินแป้งเหรอคะอ๋อไม่ได้เห็นแต่แต่ดีนะคะ
ใช่
แต่จะมีว่าอยู่อยู่กับน้องน้องแก้มเหรอคะอ๋อ
จ้ะ
เธอเอาไปให้ทีมชุดเลยก็ได้นะฉันเออไปเลยเธอเอาไปเลย
ถ้าเกิดไปเลย ก็ยังปฏิเลยเปล่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ
เอาลำไย
เอฟ ซี คนเหมาลำไยมาให้แจกนะคะก็เลยเอามาฝาก
จะพอกับแม่เราบ่อยู่
เป็นหนังลำไยมากค่ะ
แล้วค่อยทักบอกเล่ากันได้ เพราะแม่เราอยู่ห้องนี้บอก
ดู
แต่ว่าเขาน่าจะไม่ให้ถ่าย
อุ้ย สวัสดีค่ะค่ะหนูอ่านเอาลำไยมาแจกค่ะ
เอ็ก
เอามาให้ทีมงานและแม่ครัวทั้งหมดเลย เอาว่าง ค่ะ ค่ะ เอา อันนี้
ก็เอาให้กิน
เอาให้ทีมงานกินค่ะเออ
เอาให้แอดมินแอดมินเอาไปว่างไว้แล้วพี่น้องคะเดี๋ยวจะไปเอามานะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เขาก็รอทีมแดนเซอร์มาซ้อมนะคะ
อัน
พูดไปเลย นู้นเราเขาเก่งหน่อยก็ว่า อันคือได้ท้ายให้เขาพอแม่แม่มันเห็นนั่งแล้วเลยมีโมทายให้ค่ะปกติก็นั่งทายเอง
อืม
อันนี้น้องแก้ม อยู่ห้องมาค่ะ ค่ะ คุณยังมาตื่น ติดน้ำมาเด้มี เอฟ ซี ค่ะมากินกับพ่อเจอแล้วค่ะมาให้น้องแก้มอยู่นะคะสามโลคนเดียวกินแบบให้เบาหวานขึ้นเลย ตอนนี้สี่สิบโมงแล้วนะคะแม่เนาะ
แมน
เนี่ย
สี่สิบโมงแล้วสิหอนเวลานัดแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้
เวที
สมาชิกเรา ยังไม่มีสักคนนะคะ แต่ว่าเขาจะสีขา ขาแจก ทีมแดนต่อนะคะเขาถาก่อน เดี๋ยวสิบ่ยางแจกเพราะว่าสิเปิดท้ายรถให้ต่อแถวเอาเลยค่ะมันจะสิได้ครบทุกคน
ค่ะก็คือแบบใครมากอะมาเอาเลยค่ะ
แม่นค่ะ ใครก็ได้นะคะผู้ใดที่งานไผที่สนใจมาเอาได้เบิดที่บอกพอแล้วไปแล้วหูบอก
คุณพอเราตัดหญ้าอยู่ บ่กล้าเข้าไป <laughs> ให้เราแล้วก่อนยังยังไปหาเรา
เอาไปไหนเราบาหรือว่าจัง
ไปหาเราไป
เดี๋ยวเราจะเข้าไปกินแม่ครัวเออเราอยู่ที่แม่ครัว
เอาแล้วอ๋อเราอยู่ที่แม่ครัวนะเออเราซอยเขาเจ้า
จะอยู่ที่ไหน
แดนเซอร์เรามีเท่าไหร่นะตอนนี้พ่อมาหลักประมาณแปดสิบห้าลงนั้นหนาสิพ่ออยู่นะ
ก็อยู่ค่ะ
พ่อเขาแบ่งกันกิน <laughs> แบ่งกันกินคือเก่าพวกหนึ่งตั้งหลายหน่วย
ตอนนี้ ตอนนี้จะสิบโมงแล้วนะคะ แดนเราก็ยังไม่เห็นสักคน อันนี้ไปบุกของได้ปะค่ะอยากไปเบิ้ง
มุดหยุดหยุด
อยากไปเห็นหมองนอนน้องแก้ม
ไม่เอาละค่ะไม่เอา
เดี๋ยวเราจะรอแดนต่อไปบัดที่นี่บักลำไยกับตากแดดถ้าเอาของมาได้บอกจังกี้ออกไป
เขามาจ้ะใช่ครับ
เอาขับเข้ามา
ยานมันตากแดดค่ะ
พี่พึ่งขับเข้ามาเลย
ก็เขาจะมา
เป็นห่วงค่ะ
ครับ ใช่ ยี่สิบห้า
ค่ะกัน
เอิ้นน้องเพิงได้บ่ค่ะ
ได้ค่ะแต่ว่าเอิญผึ้งดีกว่าค่ะ
อ๋อเพิ่ง
ฉายาฉายาเอาฉายา
อันนี้อายุเท่าไหร่ค่ะ
สามสิบแล้วค่ะ
อ๋อเป็นอายอยู่
ฉายาสาวปือ
ยังหน้าเด็กหน่อยอยู่
<laughs>
ตัวน้อยน่ะ
ทายาสาวปือ
ตัวน้อย อืม
อันนี้ ขั้นบะหูจักคิดว่าอายุเท่าไหร่คะ
ว้ายฉันบอกไปแล้ว
เหรอเอาสมมติว่ายังไม่รู้จักสมมติว่ายังไม่รู้จัก
เอาสมมติว่าบอลลู
ยังไม่รู้จักใช่ไหมคะ
ค่ะ
เอาตรงๆนะ ยี่สิบสอง
เฮ้ยกำลังสิลบกล่องนี้นึกว่าจะสิว่ายี่สิบแปดสามสี่เอาตรงๆ
ยี่สิบสองเพราะว่า
แต่ความจริงเขาแล้วนะคะ
ปกติก็คือแบบว่าเรียกพี่ตลอดอยู่แล้วค่ะอืมว่ามันไอ้ไอ้
นี่ก็คือการเห็นกับชินแต่เอิญพี่พี่
เป็น
แต่ส่วนมากคือเขาเป็นอายเขาแล้ว
แล้วมันเป็นแดนเซอร์แบบนี้
แม่นค่ะทั้งแดนน้ำทั้งศิลปินน้ำค่ะเป็น new gen รุ่นแรกค่ะของปีที่แล้วที่นี่นะจะเป็นรุ่นปีที่สอง
โอ้
ปีที่สอง
แล้วนะคะ
ปีนี้จะได้เป็นนางเอก
ปีนี้เป็นนางเอกแล้วเอาเลยค่ะพ่อเอาอันมาแจกค่ะ
พ่อเอาแม่ลำไยน่ะ
บักลำไยมาแจกใช่ยากุ้ง ชิมได้เลยเดี๋ยวหนูชิมก่อน
ข้างหวานนี่
หวานแห้งเลยค่ะ
เขาบอกว่ากินหลายได้บอก
ก่อนไหม
กินหลายผู้ใดเป็นเบาหวานเตือนนะคะว่าอย่ากินเยอะเพราะว่ามันหวานจนแหกข้ออีหลีค่ะกินหลายๆก็จะเป็นฮอนให้น้ำลาย
อ่าเห็นปะจะกินหลายได้ค่ะพี่น้องสู้แบ่งปัน
นี่นะคะเป็นแบบลำไยบานๆเนื้อกับหลายขึ้นในตลาดค่ะแต่ว่าความหวานนี่เกินแน่นอนเกินตลาดนะคะมันหวานแน่
หวานจนแสบคอ นี่บอกความหวานจน
หวานจนหมดกับบันเทิงมาตอมค่ะเมื่อวานนี้ หวานมากค่ะ
หวาน อืม หวานจริง
นี่นะคะศิลปินคนแรกของเราที่มาลักซิม
สวัสดีค่ะ
น้องฟ้าใสนะคะ
มาค่ะ
ซิมแล้วบ่แซบก็ต้องว่าแซบ
ขอบคุณพี่พึ่งนะคะที่สนับสนุนเป็น
คุณ เอฟ ซี นะคะที่เหมาเหมาบักลำไยอยู่บ้านพี่ให้มาแจกเอฟ
อ๋อเหรอ เหรอ
ซี เพิ่นเหมา ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ
สวัสดีค่ะ
คนชิมคนแรก
ป้านมากก็ได้กินรถคนจิบหอมเนาะ
โอ้ย
มันจะมากก็ได้กินรถ
ก็ หวานบ่
มา
หวานมากนะคะ เอาไปกินน้ำเด้อนี่ถือไปน้ำเพราะว่าอันเอามาแจกหลายแห้งแปดสิบห้าโล
อ่า
ถือไปให้มันอิ่ม
ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี พี่ผึ้งสุดยอดมาก
เน่มาเอาของเจ้าของเอาไปเลยสองพวงพอสุรพินแล้วบอกให้เอาไปเนี่ย
เดี๋ยวเอาไหมเอาไหม
เพิ่นอาศัยถ่ายคลิปอีกแล้วพี่แพ็กก็ดีค่ะมาเอาบักลำไยอันเอา
เดี๋ยว บ่เอาดอก ยานเพิ่นอิ่ม
หลายบักหลายโพดฮอดสิบ่เบิด
อย่างนี้คือได้ถอยรถมาจอดหน้าเวทีแบบใด
ย่านบักลำไยลวกค่ะ เอาบักลำไยมาแจกพูนไปเบิ้งไปเบิ้งพูน
อ๋อ ยานบักลำไยตากแดดตีถ่ายถ่ายรูปคู่กับบักลำไยจักหน่อยได้ไป
แม่นค่ะ
พี่พึ่งเอาลำไยมาแจกนะคะ
เจ้าภาพ ป้าดกิจการไม่คู่พึ่งหนึ่งสองเออขอบคุณค่ะ
แล้วกล้องก็ยังถืออยู่
ไว้พอเห็นน้ำมืด
เอา
เลิศเลิศเลิศ
โอ้ว้าว
ป้าดบักลำไยเต็มคันรถ
สวัสดีสี่ห้ากล้องนะคะ
อัน อันนี้คือนับมาแล้วอย่างดีก็เลยทำเป็นมัดๆอย่างนี้
ทำเป็นมัดละโลแล้วค่ะ
บะแมน มันเหลือสองมัดเพราะว่าอันนี้เราเอาแล้ว
ตอนนี้ก็แจก
โลจักบาทจ้า
อ๋อ
แจกฟรีค่ะ เพราะว่าพ่อพ่อแม่แม่เอฟ
แจกฟรีบ่อ๋อ
ซี เพิ่นเหมาให้มาแจกแล้วนะค
ป้าด
ขอบคุณนะครับ
ะ
เอฟ ซี ครูผึ้งเหมาบักลำไยมาแจกเพื่อน
ขอบคุณนะคะ
ไปรอบนี้ได้บักลำไยแต่ว่ามารอบก่อนได้บักละมุดเอ้ยบักมังคุดบ่มาสิบหน่วย
อยากจะบอกว่าปีนเองเด็ดเองเก็บเองทุกขั้นตอน
ป้
นี่ดี
ค่ะ
าดต้องกินให้ได้เลยดิปีนเองเก็บเองเฮ็ดเองทุกขั้น
โอ้ยชิมเลยเด้อ
แต่
ตอน
เรามาดูเนื้อ
คำเตือนคือถ้าใครเป็นเบาหวาน ไม่แนะนำให้กินเยอะนะคะ
เบาหวานบ่ย่านย่านฮ้อนไหนว่ากินฮอตเม็ดบัดเนี่ยเพราะว่าครูเพิ่งปีนเอง
พี่แพ็กไปซิมไปซิม
เนื้อเดี๋ยวจิ้มได้หรอพ่อ
ปีนเองเก็บเองเด็ดเองมัดเองชั่งกิโลเองนะคะ
แม่ค่ะเป็นเบาหวานมาดิ
บอแล้ว
ให้ถามเนี่ยกิจการไม่ติเอามาเข้าตลอด
อยู่บ้านมันดกหลายค่ะ เลยแบบว่าหารายได้ให้พ่อกับพี่ชาย
หลายหน่วยแล้วเด้นี่เฮ้ยอันนี้ปลูกสวนตัวเองเลยใช่ไหม
นี่ก็น่าจะหลายหน่วยแหละเพราะว่า
มีสามต้น
เอ้านี่สามสามต้นในเต็มรถ
แต่ว่ามันดกอีหลีอันนี้หัวกระเครื่องต้นค่ะ
เครื่องต้น
ยังบ่ได้เบิดต้นหนึ่งค่ะแม่นค่ะ
เครื่องต้นในเต็มคันรถเนี่ยคือปลูกกินเองแต่มันบัดหลาย
ผู้เดียวกันรอคือกัน
แม่นค่ะ
ก็เลย
มันดก
ก็เลยได้เอาไปขาย
ค่ะ แม่นค่ะ
อยู่ในร้านตำบักหุ่งเขา
ไป
เดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมาถึงไม่พูดไม่จาหยิบก่อนเพื่อนเลยอะไรเนี่ย
เอาเอาอีหลีได้นี่
นี่นะคะ เอาไปเลยขั้นแดนเซอร์เรามีเท่าไหร่ไม่รู้น่าจะพออยู่นะพี่เอามาบักหลายหนึ่ง
แต่ว่าหนูชิมเดี๋ยวป่ะจ้า
ซิมเลยค่ะ ซิมเราถือไปกินน้ำเพราะว่ามันหลายแห้ง
ซิมทุกห่วง หลิวต้องกินฮอตเม็ดหามขายหัวครูเพิ่งปีนเองเก็บเอง
ปีนเองเก็บเองทุกขั้นตอนเด็ดเองชั่งกิโลเองนะคะ
เค็มมัน
เห็น
เบิ้งดีๆฮะเทียมีขี่แกโปมานำ
อุ๊ยอย่าไม่ใช่ผม
เอา ลำไยอยู่ต้นไม้คือสิมีขี้ไก่ปู
เว้าเล่นกันยังว่าธรรมชาติแห้งเนาะ
แปดนาทีไปเดี๋ยวนี้มันแปดจะบอกโอ้ยจะบอกโอ้ย
มีงูเขียวปะเนี่ย
ให้ให้ให้สัมภาษณ์เนี่ยหันมาทั้งที่เลยแจ้งนะ
ค่ะ
อันไปได้ไหนร้านขายตำบักหุ่งเขา